evade อีเวน เขาเล่นอยู่ใช่ไหมครับรู้ละเข้าไปเสือกดิรออะไรอะวัยรุ่น โอเคผมมาเสือกแล้วที่เขาทำอยู่นี้ ดูท่าแล้วก็พอจะได้อยู่ มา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 ผมเปลี่ยนใจละ เฮ้ยผมอ้าว มึงเกลียดแมว เมื่อกี้ผมเจอบักหนึ่งมาซึ่งผมเกลียดแมวเกมนี้แล้วมันเป็นหมวดอะไรเนี่ย Special ลาเป็นหมวดอะไร Special เป็น เป็นดูโอเหรอวะ Special ลาเป็นดูโอเหรอ เคก็ได้ใช่ผมทีมันมีเสียงงานความมากเลยตรงนี้ ผมจะหาคนช่วยแถวนี้เช่นผมหาหลังไปแล้วกันนะ เพราะผมจำได้เป็นคนหลังนี้เออเรียบร้อยผมเห็นใครตายนั่นนั่นน่ะ เออ ผมคามานานแล้วผมว่าอีกไม่นานผมจะตายหาแล้ว ใครก็ได้ช่วยผมทีผมกำลังจะตาย เบอร์ เจ๊คนนี้ครับเขาเราวิ่งมาเขาเลยครับเขามีความกล้าหาญเขาครับจนโจรครับ เจ๊ครับจริงๆนะเจ๊เจ๊เขาโดนลูกเทือกครับแล้วเขาก็ เบอร์ ดูนี่สิผมหายค้างแล้วว้าว ว้าวผมกินเร็วมากว้าวถึงเวลาจุกบอดละ ถึงเวลาจุกกับบอดแล้วจริงผมเลยผมไม่จุกหรอกเพราะว่าผมนั้น จุกไม่เก่ง เดี๋ยวผมนั่งเดี๋ยวนะมือผมมือเออเดี๋ยวเดี๋ยว ผมนั้นจะหาที่ดูดีๆกับโรบอทหนึ่งตัวมาซึ่ง เพื่อการไม่เสียหายแล้วผมถ่ายแบบนี้มากกว่า ใช่ผมถ่ายแบบนี้มากกว่าที่จะใช้แบบนั้น เน็ตฟลิกอะไรอย่าผมสู้ไม่เก่งผมโอ้โห เปิดมาไม่กี่นาทีผมตาแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้ มีผู้ชายใจปั้มคนหนึ่งครับเขาช่วยผมแล้ว ผมต้องไปเปลี่ยนมันเดิมแล้ว แต่ผมก็รู้แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนจริงอะไม่ผมจำไม่ได้จริง มันใช้การเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างจะว่องไวแล้วเหนือเฮ้ยเขาเขาดาวอย่าพึ่งหนีผมมานี่ โอเคผมหนีละ อย่าตามผมมานะ แต่เป็นคนคนตายรู้แล้วครับเขาตายกันรัวๆครับรู้แล้วเขาตายเพราะอะไรฮะ เฮ้ยผมติดผมติด เดี๋ยวครับผมเจอเนี่ยบอกเขา นี่เขาจุดเต็มหมดอย่างมันแล้วผมติดอะไรวะเนี่ยผมติดรถเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันอยู่ห่างผมหนึ่งเมตรมันตีผมโดนได้ไง จำไว้นะเน็กบอร์ดฮิตบ็อกประหลาด เว็บทหารมานะฮะ เว็บทหารมาซึ่งผมไม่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 คุ้มแล้วอยู่ในนี้ อืมสว่างขึ้นเยอะ แฮชแท็กประชด เฮ้ย นี่ครับ เนี่ย คุณเจอทหารครับคุณไม่เข้าฉายครับจำผมไว้นะคุณเจอทหารให้เขาใส่เว้ย ดูผมนะ ถ้าเจอทหาร ให้ วิ่งเข้าใส่ โอเคผมเราเล่น แหมเราก็เกือบตายเลยเนี่ย ผมว่านั้น ผมซื้อนาฬิกายังดีกว่าอีกเนี่ย โซบัว ผมสัญญาผมจะไม่ไปหาทหารแล้วคือรู้เรื่องผมก่อนไหมถามก่อน ก่อนนะคือเห็นเรื่องผมแบบนี้เนี่ยเรื่องผมคือล่อยหล่อมากตอนนี้นะนะ เออเดี๋ยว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  ผมซื้อคำแพงผมซื้อคำแพงมาตรงนี้มาตรงนี้ เฮ้ยมาตรงนี้ ผมซื้อคุณค่ากำแพงได้ มาตรงนี้ มาตรงเออผมก็ตายผมก็ตายโอเคผมหนีละผมหนีละไม่อยู่ละ ไม่อยู่แล้วผมไม่ไม่เข้าใจผมเลยผมซื้อเขากำแพงกำแพงได้ ผมกำลังจะตาย ผมหนีพักก่อน อย่าหันหลังมาขอร้องอย่าหันหลังมา ผมมันฉลาดอะ ผมรู้ว่าจุดไหนคนเยอะสุดผมไปหาคนเยอะ ใครก็ได้ช่วยผมที่คุณซี อ้าว เออเขาคนเบลใช่เหรอช่างเถอะ สู้ผมเธอขอร้องพี่ได้โปรดผมอยากมีชีวิตรอด แดงเกี้ยวหลายๆจะลาไปคนอื่นเขามั่งละ ผมเพิ่งกดยกนั่นเนี่ย มา ผมนั้นมีคนใจปั้ม ผมว่าจะกินโคคาโคล่าก่อนล่ะเขาอยากผมอีก ผมกดผ่านเฮ้ยซื้อข้าวแพงได้ซื้อข้าวแพงได้ผมซื้อข้าวแพงแพงได้อ่ะอ่ะเขาหายไปละอ้าวเฮ้ยอย่าหันหลังมาอย่าหันหลังมา ผมจะไงดีอย่าหันหลังมาผมหนีแล้ว เออเออผมรอด ผมมันจะไงดีตอนนี้ โกกาโกลาเลยตอนเนี้ยโกกาโกลาเลยโกกาโกลาแล้ววิ่งสิครับโดย ผมจะกินมันทำไม โซเบอร์ ซึ่งโดยผมโดย ถ้าผมเล่นมาเนี่ย เน็กบอทจะไม่ไปด้านบนฉะนั้นแล้วผมนั้นจะ standby อยู่ด้านบนนะฮะ แล้วว่าแต่การขึ้นอยู่ไหนเนี่ย โอ้คนตายแล้วคนมีคนตายแล้วมีคนตายแล้วมีคนดาวแล้วไม่ และอีกอย่างนะ ผมไม่เอาไปช่วยคุณหรอกก็หาหาหาเอาเขาตายแล้วนี่หว่า แต่ตามหลักผมแล้วเขาไม่ได้ดาวหลังนั้นนะ สงสัยเขาแค่กดเมนูเฉยแหละไม่เป็นไรหรอก โอ้ว้าว มีคนวางบาเรียแล้วใครวางมันอ่ะ อู้กับระเบิดใช่ไหม ไม่ใช่ ผมแต่มันคืออะไรเนี่ย เอาไม่ตายช่างมันเถอะ สวัสดีครับมีใครอยู่นี่ไหมฮะแล้วอะไรผมเมื่อกี้ อ๋อ ตูดอ อะไรอะไรกันเลยเพื่อน จะบอกว่าตามมาน่ะ จะบอกว่ามันอยู่ด้านหลังผมอะ โอกาสใช่แน่นอนหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าผม มันน่าจะอยู่ด้านหลังผมตอนนี้เลยใช่ไหมไม่รู้ ผมว่าใช่ มันอยู่ด้าน ผมโดน jump scare แสดงว่าเข้าด้วย ไม่ มันพัง barrier มาแล้วลงดิเปิดโหมดใครสุดไม่รู้ใครเฮ้ยผมติด เปิดโหมดวิ่งผมไม่รู้ใครอย่าเด็กบทขอร้องผมเล่นคนเดียวผมไม่เก่ง โอเคเด็กบทตายแล้ว
To solve the puzzle? All right, go ahead.
แล้วแต่มันเท่าไหร่เนี่ย ผมจะกินโคกาโคล่าข้าวในผมมาแกล้งผมจริงๆนะ ผมต้องใช้โกกาโคล่าผมยังมีประหยัด ผมใช้โกกาโคล่าผมยังเป็นประหยัด นะฮะ จีจี จีไม่มีใครมาตรงนี้เลย ไม่มีใครมาผมได้อยู่ตรงนี้ well ว่านี่บทคุณคุณว่านะ นี่บทน่าอยู่ด้านบนแน่ๆเลยแล้วผมขอถามคุณว่า
Yep, yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead.
โซบัว คนนั้นก็นอนวิ่งไง เฮ้ย ผมชูไม่เก่ง แต่เออว่าไป ผมมีโคล่า แต่ผมนั้นไม่ใช้ บอ อาจจะเป็นคนใช้ปังคนนะครับเขากำลังช่วยผมตัวนี้ ใช่เขาเป็นหมาเนี่ย สั่งมันเถอะ ผมเตรียมรอนะผมเตรียมโคคาโคล่าเดี๋ยวนี้กินแล้ววิ่งดิครับรออะไรอย่าไปรุ่น ผมว่านะผมหาชั้นสองดีกว่า มีคนด่ากันรัวๆตรงนี้ มีคนด่ากันดูรัวไม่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 โคคาโคล่าเลยแล้วกันนะ โคคาโคล่ากินแล้ววิ่งรออะไรวัยรุ่น อ้าว โอ้ อันนี้เป็น special ละครับเป็นอ่า mini tank นะฮะ นะฮะค่อยบอกไป เป็นรอบพิเศษ mini tank นะฮะเป็น mini tank จริงๆฮะ ซึ่งบทนี้ ก็ตามสไตล์ฮะ mini tank ก็ mini tank จริงๆนะฮะ mini tank ก็นั่นแหละ mini tank จริงๆอ่ะ นี่คืออะไรต้องไงเดียวเขาส่งทหารมาช่วยแล้วนะ ไม่ดิ เขาส่งทหารมาฆ่าเราดีกว่า ช่างไปเลย ทหารอยู่ไหนครับทหารทหารโอเคไม่ได้ถาม อย่าฉลาดมาตรงนี้ ทหารไม่ฉลาดเกินผมจะตาหาแล้วผมน้อยเกิน จำไว้นะฮะ อยู่ทหารให้วิ่งไม่ได้ให้ไปสู้กับมัน ขอปืนหน่อยเถอะใครก็ได้อยากได้ปืนมากเลยในหมวดนี้ ผมอยากได้ปืนมาคัดทหาร ไงดีเพื่อนทหารอยู่ด้านล่างลงไปไม่ได้ ตายอยู่ด้านล่างลงไปไม่ได้ลงไปเข้ากับตาย ผมมีความคิดจริงๆแล้วว่ะ ผมมีความคิดจริงๆแล้วว่ะ โคคาโคแล้วกูเวกเลย เกือบตายเกือบตายจริงนี่เกือบตายจริง ขนาดผมแล้วผมว่าด่านนี้พอจุกง่ายอยู่เพราะว่าเขาดูมาเนี่ยตอนนี้ก็พอจุกได้เนี่ยพอจุกได้เนี่ย สู้บอทมาสู้ได้ นี่สู้ได้ไหม ผมว่านะผมจุกแถวต้นไม้อะเป็นต้นไม้เนี่ยผมแบบล่อบทมาใช่ไหม ล่อนักบทมาก็จุกแบบเนี้ยจุกแหละ เทคนิคจุกอะเออ แต่ก็ระวังด้วยมันมี มันจะมีแบบบอทฉลาดเกินสามร้อยไอคิว จังหวะครับผมเห็นคนด้านล่างเขาจุกอย่างมอมัน คนด้านล่างครับเขาจุกอย่างมอมันนะคะเขาจุกโคตรเก่งเลยครับ แล้วใครตายวะ เขาตายเพราะอะไร เขาตายตรงไหนเขาตรงนู้นเหรอ ตรงแคร์ จริงผมอยากช่วยเขานะแต่ มีคนใจปั้มช่วยเขาแล้วฮะ เฮ้ยผมอยากลองสิ่งหนึ่งว่ะผมอยากลองสิ่งอย่าง ชาร์จความเร็ว และ กระโดดและพุ่งไปเลยไม่ถึงเวียนแล้ว ดูต้นไม้เฮ้ยมันมันฉลาด เด็กบทฉลาดโอเคไม่ฉลาดละผมผมขอพูดว่าเด็กบทฉลาด เอามาผมน่าจะใช้ตลอดไลน์เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะบอกนะว่าเมื่อกี้เน็กบอทสกินไม่โหลด ใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้เน็กบอทสกินไม่โหลด เอาสินะ ผมอยากเกลียดเลยเด็กบอทสกินไม่โหลดเนี่ย เน็กบอทสกินไม่โหลดบัว เป็นที่แย่มากนั่นมาได้บทสกินไม่โหลดเนี่ย ถึงเวลาผมลงล่างแล้วล่ะ มาเลยเน็กบอร์ดผมพร้อมจูกแล้วบัว มีคนตายน่ะตรงนั้น เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอเน็กบอร์ดสกินไม่โหลด โซบัว แต่เออว่าไปทำไมได้บทสกินไม่ คุณฉลาดมากฮะ มีคนใจป้ามใส่ผมแล้ว เฮ้ยผมโดนโอเคอ่ะไม่นะหมาไม่นะสุดอกสุดอกเขาดาวไม่ ผมเกลียดเน็กบอทสกินไม่โหลด ตามฮะนั่นแหละ คือเน็กบอทสกินไม่โหลด เพราะบางทีมันก็หลบยากมากนะ เออนะ ผม มีระเบิดด้วยสิ นี่ผมไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ ผมใจฆ่าตัวตายและผมนั้นรองรับอย่าง เวลาค้าและซื้ออะไรบางอย่างนั่นก็คือนั่นก็คือ แลนด์ไมล์ มาครับทุกคน เน็กบอทบริษัทแลนด์ไมล์ใครจะชนะ ระบบแลนด์ไมล์ใครชนะเน็กบอทแลนด์ไมล์เร็วๆ ใครก็ได้ช่วยผมที มาละมาครับ เน็กบอทเวอร์ชันแลนด์ไมล์ใครจะชนะมาครับเน็กบอทมามามาทางนี้เน็กบอทมาหาแลนด์ไมล์มาหาแลนด์ไมล์ผม เน็กบอทเวอร์ชันแลนด์ไมล์ใครจะชนะเออเดี๋ยวผมดูหลังด้วย โซบัว เอาจริงดิ เฮ้ยเน็กบอทนี่ผมอยู่นี่มานี่หน่อยแล้วบอทโอ้ เสียของเน็กบอทมานี่มาหาแลนด์ไมล์ผมมาหาแลนด์ไมล์ผมมาหาแลนด์ไมล์ผม ผมให้มาหาแลนด์ไมล์ผม ผมรอด รอดจากแลนด์มาตัวเองนี่นะโซบัวมากเน็กบอทมาทางนี้ผมหน่อยเน็กบอท please please เน็กบอท please please ดูลมเองใช่ไหมเนี่ย มาเน็กบอทผมพร้อมแล้ว เข้ามาเลยเน็กบอทเข้ามาเลย มาหาผมนี่มา โคคาโคล่าเดี๋ยวนี้ โคคา โคมงเกียรติเน็ตบอทขอโทษเดี๋ยวผมวาร์ปได้เขาวาร์ปได้ มา อ้อม ปืนว่าโอ้ปืนพกคุกอยู่เป็นอะไรไฟเจ
For the greater good, ma'am. It was low key.
เน็กบอทกับระเบิดผมมาใครชนะโอเคผมแพ้ โอเคได้ซุปผมตีเน็ตบอทพากันมาผมเลย ศูนย์ damage ศูนย์ damage ว้าวศูนย์ damage คนระวัง ว้าวศูนย์ damage ว้าวว้าวศูนย์ damage ว้าวว้าวไม่น่าสนใจเลยครับศูนย์ damage จี จี โซเบลอ มา
For the greater good, ma'am.
ผมมีปืน
For the greater good, ma'am.
ผมมีปืน
It was for the greater good, ma'am.
ผมลบไปเวลายาวนานแล้ว ใครก็ได้ ช่วยผมที ผมกำลังจะตายแล้ว หน้าจอผมมันแดงมาก ใครก็ได้ ช่วยผมที
Low key.
ยืดมือมาผมหน่อยผมขอร้อง ผมกำลังตายปลาน้อยช่วยผมหน่อยโอเคมาจบเลย ใครก็ได้มะเขือเทศไม่ ผมกำลังจะตายแล้ว ลาก่อนนะโลก เฮ้ยมีคนใจเป้าช่วยผม เออผมตรงผมตรงนี้ผมตรงนี้โอเคสุดนี้เกี่ยวอะไร ผมจะไม่ใช้ลูกตะกั่วละ เฮ้ย โกกาโกล่าตัวนี้
It was for the greater good, ma'am. It was low key. It was for the greater. It was for the greater. It was for the greater good, ma'am. It was low key. It was for the greater good, ma'am. It was low key. Poggers.
จะลงมาทำไม โชบัว เอาล่ะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันฮะ ผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย อีคามูละ เอล